สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้นะครับมารีวิวให้ชมนะครับ KX สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ครับเราไม่ได้มารีวิวแค่คันนี้คันเดียวนะครับ เรามีรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นตัว Enduro มารีวิวให้ชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda ก็จะมีตัว สองร้อยห้าสิบ อาร์ และ สองร้อยห้าสิบ อาร์ เอ็กซ์ ส่วน Yamaha ก็จะมี วาย แซด สองร้อยห้าสิบ เอฟ และ สองร้อยห้าสิบ เอฟ เอ็กซ์ ส่วน Kawa นะครับ ก็จะเป็น KX สองห้าศูนย์ และ KX สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ นี่รถญี่ปุ่นนะครับ สามค่ายนี้เขาแข่งกันมายันปี ยี่สิบสอง นะครับ นี่คือปีที่สองนะครับของโฉมใหม่โฉมนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของค่ายคาวาซากิเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เยอะนะครับ แต่ก็มีบางจุดนะครับที่ไม่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น KX สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวโมโตตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะ ปีนี้ก็จะมาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วบ้างนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับที่สังเกตได้นะครับก็คือนี่ครับ ลายสติกเกอร์นะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือให้เล็กลงนะครับ มีคำว่า KX สองร้อยห้าสิบ อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวปรับโช้คนะครับ ตัวนี้หัวตรงนี้นะครับ ปีเก่าปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นสีเขียว ส่วนปียี่สิบสองจะเป็นสีเงินนะครับ สีเงินล้วนเลยนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครับ นี่เป็นสีเขียวนะครับ น่าจะเรียกว่าลิ้นบังโคลนนะครับ เป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ นี่สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทั้งตัวธรรมดาและตัว X นะครับ ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ อยู่ที่คันนี้นะครับ เราไม่เคยรีวิวมาก่อน มาดูกันดีกว่าครับว่า สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ของคาวามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับความรู้สึก นี่จะเร่งสุดมือกว่า
จะเร่งรอบ รอบคิวกว่าจากติดมือกว่า จะติดมือกว่า
คันนี้
จะติดมือกว่าเพราะว่ามันเป็นรถโมโตเนาะ เป็นรถโมโตรอบตอบสนองได้ได้เร็วกว่านี่ขนาดปลั๊กเขียวนะไม่ใช่ปลั๊กดำนะ
อ๋อ
นี่ขนาดปลั๊กเขียวแต่อันนี้ออกยังจะออกแบบยันยาน นิดหน่อยว่าเป็นสไตล์ enduro เนาะ
ใช่ แต่ตัวนี้เป็นปลั๊กดำเลย
ปลั๊กดำเลย
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดของของ สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ลองขี่นิดนึงเมื่อกี้เป็นไง
ลองขี่เมื่อกี้ได้แค่สามเกียร์เนาะแบบขี่แบบเบาๆเนาะ อัตราเร่งเราเร่งแบบปกติอ่ะมันจะแบบสไตล์แบบ smooth smooth กว่าตัว เอฟ เอ็กซ์ Honda
ตัว อาร์ เอ็กซ์ Honda
อ่าตัว อาร์ เอ็กซ์ Honda จะขี่แบบจะขี่ง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่มากระโชกโคกฮากเนาะแบบ คล้ายๆว่ายังไงอ่ะมันไม่มาเหมือนสไตล์แบบ
เหมือน F
เหมือน F มันจะมาแบบเนียนๆกราฟมันมาจากแบบเนียนๆดีกว่า
มาเนียนๆ
ถามว่าขี่แบบเหนื่อยไหม ถ้าในป่าไม่เหนื่อยนะถ้าสไตล์อย่างเงี้ยขี่แบบสบาย แต่ถ้า
ขี่แบบ
แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ถ้าผมชอบผมชอบคาวามันจะขี่แบบไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะว่ามันไม่กระโชกโฮกฮาก มันมารอบ smooth กว่า smooth กว่าเยอะ
อืม
smooth กว่าเยอะ
ยามาฮ่ายามาฮ่าเป็นไงครับ
ยามาฮ่านี่ ชิจ้าจ๋าเลย
<laughs>
ถามว่าเราต้องมีพละกำลังสู้กับมันหน่อย
อืมตัว เอฟ เอ็กซ์ นะหมายถึงตัว Enduro
ใช่ตัว ตัว เอฟ เอ็กซ์ Enduro
ใช่
แต่ยามาฮ่ามันสามารถจูนได้จูนให้เหมือนคาวานี่ก็ได้จูนให้แบบ smooth นี่นะ
จูนผ่านมือถือได้
ใช่จูนผ่านมือถือได้ แต่คาวารู้สึกว่าบางกว่านะบาง ดูข้างหลังแล้วบางกว่า อัตรานั่งเหมือนบางกว่า แล้วเหมือน
บางกว่ายามาฮ่า
บางกว่ายามาฮ่า
แล้วก็ บางพอๆกับ Honda เลยนะครับ
กว่า ใช่ ฮอนด้า
เดี๋ยวลอง
Honda จะเป็นตรงนี้เนาะที่มันอ้วนๆเนาะตรงปีกเนาะถังน้ำมันเพราะว่าถังน้ำมันเขาใหญ่
ใช่ ถังน้ำมันจะใหญ่
ใช่ แต่
แต่นี่ถังไม่เปลี่ยน
ใช่แต่ถามว่าความสูงก็เหมือนแบบ จะสูสีกันเนาะความสูง
ลองลองควบ
ความสูงก็ ขาก็แบบ ต้องวัดค่าทรงค่าใส่กันเองเนาะก็ความสูงร้อยเจ็ดสิบก็
รู้สึกว่าต่ำต่ำกว่า
ว่า
Honda Yamaha
ต่ำกว่า Honda ความรู้สึกผมนะ ในความรู้สึกผมนะ นี่ถือว่ามันแนบนะ ถือว่าโอเคอะ บาง
ความรู้สึกระหว่างคลัตช์สายกับคลัตช์น้ำมันนี้จะแตกต่างกันเยอะไหมครับ
คลัตช์น้ำมันมันอาจจะตึงๆหน่อยเนาะตึงๆหน่อยตึงคือ เพราะมันมีแรงดันของลูกสูบน้ำมันเนาะครับแต่ถ้าคลัตช์สายมันจะแบบนิ่มกว่านี้ นิ่มกว่านี้แต่ถ้าคนที่ไม่เคยขี่คลัตช์น้ำมันอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ผมว่าการบำรุงรักษาของคลัตช์น้ำมันอ่ะมันดีกว่าคลัตช์สาย เพราะว่ามันให้ความแม่นยำกว่าถ้าลูกสูบแม่ปั๊มคุณดีนะมันจะ
อืม
แม่นยำกว่า คือมันสามารถคือไม่ต้องแบบมาตั้งสายคลัตช์ตึง เดี๋ยวก็แผ่นคลัตช์ก็จะหมด อันนี้คือค่าน้ำมันคือตั้งได้อย่างเดียวคือระยะไกลของคันเบรกคันของคลัตช์อย่างเดียว
อืม
ระยะบีบเนี่ย มันให้มาตรฐานมันเลย ไม่ต้องมาเถียงกันว่าคลัตช์ตึงคลัตช์หย่อน
อืม
อืม
นี่คือข้อดี
ข้อดีของของคลัตช์น้ำมัน
คลัตช์น้ำมัน
ก็จะเหมือนรถ เค ที เอ็ม รถฮัสวาน่าก็จะเป็นคลัตช์น้ำมันหมด เพื่อความแม่นยำดีที่สุด
อืม
อืม ไม่ต้องไปตั้งแบบตั้งสายตึงตั้งสายหย่อน ก็
เวลาคลัตช์ร้อนก็ต้องตั้งอีก เอ้ยเวลาเครื่องร้อนก็ตั้งตั้งใหม่อีก
ใช่ ใช่ ต้องคลายต้องตั้ง แต่คลัตช์น้ำมันคือถ้ายันแล้วยันเลย
ยันแล้วหมาย ยันนี้หมายถึง
ถ้าคลัตช์หมดแล้วก็คือรู้เลยว่ายันแล้วคือหมดแล้วมันคลายสายแล้วไม่ได้อ่า
บีบไม่อยู่ละ
บีบไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ นี่คือข้อดีของของคลัตช์น้ำมัน
อืม คลัตช์น้ำมัน คือรูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะเหมือนกับตัว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือภายนอกเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะยกเว้น ล้อหลังนะครับ เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ให้ยางดันลอป เอ ที แปดสิบเอ็ด มานะครับ เป็น เป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ส่วนตัวธรรมดานะครับ ก็จะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ก็ให้ยางดันลอปมาเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัว X เนี่ยจะได้การแข้งพลาสติกมาให้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวโมโตตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะครับ นี่พัดลมไม่ให้มานะครับ แต่ถามว่าใส่เพิ่มได้ไหม ใส่เพิ่มได้ครับ มันจะมีพัดลมชุดคิดอีกต่างหากนะครับ แต่คาวาเนี่ยจะใส่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา
ต้องมาใส่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
ใช่
ใส่ฝั่งซ้ายเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะที่สุดละ
หม้อน้ำฝั่งซ้ายจะยาวกว่าเพื่อน
ใช่
แต่ส่วนมาก Honda กับ Yamaha เนี่ยจะใส่อยู่ฝั่งขวา
ใช่
ฝั่งนี้นะครับ ก็จะให้ขาตั้งติดรถมานะครับ แต่ขาตั้งติดรถเนี่ยจะเป็นขาตั้งเหล็กนะครับ แต่ค่าย Honda กับค่าย Yamaha เนี่ยจะให้ขาตั้งอลูมิเนียมมานะครับ สำหรับ สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กิโลนะครับ ถ้าเทียบกับค่าย Yamaha เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโล ส่วน Honda อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลนะครับ จุดเด่นของตัวเครื่องนะครับ สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยจะต่างกับจะต่างจากตัว สองร้อยห้าสิบ ตัวนั้น หลักๆเลยเนี่ยมันจะต่างที่รอบเครื่องยนต์ เกียร์ ห้า เกียร์เท่ากัน รอบเครื่องยนต์จะยาวกว่า
จะเป็นอาการแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าแบบไม่จิ๊ดจ๊าดอะมาแบบกลางๆขี่แบบสบายๆไม่ไม่หนัก ไม่หนักเกินไป แต่ถ้ายามาฮ่าจะมาแบบโผงผางโผงผางไปเลยเนาะ
ยามาฮ่า Honda
เออประมาณนั้น แต่คาวาออกจะมาแบบสไตล์แบบขี่เนียนๆนุ่มๆยาวๆประมาณ
อืม นี่พูดถึง สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ คันนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์เอนดูโรเนาะนิสัยคาวาเขาเป็นอย่างนี้มามาตั้งแต่แต่ไรละ
อื ตัวนี้ที่เห็นนะครับ
คือเป็นปลั๊กดำเนาะคือปลั๊กที่ไฟเหมือนไฟแก่สุดเนาะแรงสุด
อืมคือรถออกมาจากโรงงานเนี่ยตัว Enduro เนี่ยเขาจะเสียบปลั๊กดำมาให้เลยนะครับ
ใช่
ก็คือปลั๊กดำเนี่ยจะแรงที่สุดละ จะมีแถมมาให้ทั้งหมดสามปลั๊กด้วยกัน
ปลั๊กขาวปลั๊กเขียวปลั๊กดำ
ใช่ปลั๊กขาวก็คือ อ่าอ่อนสุดนะครับปลั๊กเขียวก็คือ
อ่อนสุด อ่ากลาง
กลางๆอ่าปลั๊กดำก็แรงสุด ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยจะให้
ตัวเจ้าโมโตนี่ก็จะเป็นปลั๊กเขียวมาให้เลย
อ่าเสียบปลั๊กเขียวมาให้
แต่ถ้าใส่ปลั๊กดำก็ ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลย
แรง
แรงเลย
แรงที่สุดแล้ว
แรงที่สุดละ ได้ไปถ้อยสักใบก็ถือว่าวิ่งโอเค
ใช่ แล้วก็ สตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือแล้วก็ปุ่มกดดับนะ
การ
เหมือนกันโหมดก็เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นตัว traction control
traction แบบเอาไว้ออกตัว
เอาไว้ออกตัวครับ เปิดเบาะดูนิดนึงนะครับ
ข้างใต้นี่ก็ไม่มีอะไรใต้เบาะไม่มีอะไรมีเซนเซอร์มีปั๊ม มีหัวฉีด หัวฉีดหัวที่สอง
ฮะ
มีหัวฉีดหัวที่สองมีสองหัวฉีดนะครับคาวามีสองหัวฉีดมาอยู่แล้ว
อืมมันช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยอัตราจ่ายน้ำมันรอบปลาย
อืม แต่ค่ายอื่นมีแค่หัวฉีดเดียว
หัวฉีดเดียวมีแต่คาวา
นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ ใช้ของ Skylit นะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้จะมีแค่คาวานะครับที่เปิดให้เห็นแบบนี้ถามว่าน้ำมันเข้าไหม
ก็ไม่น่าจะเข้าเยอะเท่ายามาฮ่ายามาฮ่ามันข้างหน้าเนาะ
อ๋อยามาฮ่าจะมีรูเข้ามา
ใช่ อ่าตัว X จะมีให้ ตัว X จะมีการ์ดให้กับการ์ดแข้งเนาะ
กาด กาดดิส ใช่
แต่ถ้าตัว R จะไม่มีลูกค้าอย่าอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมไม่มีเนาะเพราะว่าทางศูนย์เขาไม่ใส่มาให้
ใช่ ตัวธรรมดากับตัว X นะครับ
ใช่ แต่ถามว่าซื้อใส่ได้ไหมซื้อใส่ได้นะเพราะว่าเหมือนเขาลด ต้นทุนลงยังไงไม่เข้าใจ ทั้ง Honda ก็ไม่มีมา
ขอบล้อ
เป็นสิบแปด
ขอบล้อเป็น สิบแปด นิ้ว ดี ไอ ดี แต่ไม่สกรีน
เจ้าเดิม
ใช่ เบรกก็เหมือนเดิมนะครับ ดูดูช่วงล่างให้หน่อยฮะ นี่
ช่วงล่างก็ถือว่าหนึบนะ
ช่วงล่าง standard นะครับ
เป็นดาถ้าคุณต้องการยังไงคุณก็ต้องไปปรับ อันนี้เองเนาะค่าทรงค่าแสกค่าความนิ่มเอง
ตัว Enduro ถังน้ำมันก็เท่ากับตัวธรรมดานะครับ ความจุถังอยู่ที่ หกจุดสอง ลิตร
เท่ากัน
เท่ากัน
หม้อน้ำเท่ากัน
หม้อน้ำเท่ากัน โช้คช่วงล่างเหมือนกัน เกียร์ ห้าเกียร์เท่ากัน แล้วก็
แต่ อาจจะเฟืองเกียร์อาจจะยาวกว่า
อ่า ตัว Enduro ยาวกว่า เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ น้ำมัน หก ลิตรนะครับสำหรับตัว Enduro ถ้าขี่เข้าป่า พอไหม
ก็น่าจะพออยู่ครับ พออยู่พออยู่ แต่ก็ต้อง
ยังไงก็ต้องแวะหน่อยต้องดูหน่อย
ต้องดูหน่อยต้องแวะดูหน่อย
เพราะว่าเพราะว่าตัว Enduro นะเขาไม่ให้อะไรมาเลยนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีไม่มี
ไม่มีเกวัดยามาฮ่า
เกจน้ำมัน ใช่ยามาฮ่าก็จะมีบอก
ยามาฮ่ามีไฟ check engine บอก มีไฟบอกน้ำมันหมดบอกฮอนด้าก็ไม่มีให้
ใช่ ใช่
มีแต่ยามาฮ่ารุ่นเดียวที่มีให้
รู้สึกว่ายามาฮ่าเนี่ยจะ
ให้มาเยอะมาก
เยอะลูกเล่นเยอะ ของคาวาก็ยังเชื่อมต่อมือถือไม่ได้นะครับ กับ Honda
นะครับ
สำหรับคนที่ชอบ คาวา
ค่ายสีเขียว
ค่ายสีเขียว ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวธรรมดาหรือตัว Enduro ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ